ที่นั่นน่ะพรรคพวกข้าอีกเรื่องเยอะ ไปอยู่กับเขาสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยย้ายไปอยู่ยุโรป
ใช่ วันนี้พี่ชิง
ว่าจะเปลี่ยนใจฉันได้ ไอ้ชิง
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ดีแล้วค่ะ อันต่อไปค่ะ อันสีเขียวค่ะ Green green
Green แล้วก็อะไรอีก
Green เอา green ก่อน
กูบอกให้มึงถอยไปไง
เอาแล้ว
โอ้ green เหมือนกัน
ก็เคาะเคาะดิ เคาะเคาะ วันนี้อังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 พี่ชิงเหลาดินสอเองเป็นละ ใช่ไหม โอ้ นี่ดูวิธีการ นี่เยี่ยมเลย พี่ชิงนี่ไม่ใช่ย่อยนะ เอาจริงเอาจังเลยแล้วเนี่ย นี่ นี่ ดีไหม แหลมเปี๊ยบหรือยัง แหลมเปี๊ยบหรือยังจ๊ะ ดูหน่อยสิ โอ้ แหลมเปี๊ยบ แหลมเปี๊ยบ เก่งค่ะ ผ่านอีก อันนั้นดินสอธรรมดาได้ เหลาเลย
ฉันจะบอกอะไรให้พ่อรู้ไว้ว่าเงินกับอำนาจของพ่อเนี่ย มันไม่มีวันปกปักความเลวของพ่อได้หรอก
นี่ โอ้โห จริงจัง จริงจัง จริงจัง
คนเลวเนี่ย
จริงจังแค่ไหน ไหนว่าจริงจัง ดีหรือยัง ยังไม่แหลมใช่ไหม เอาให้แหลม สุดยอด สุดยอด
พ่อจะยิงให้ตาย
แหลมเปี๊ยบ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย คนที่จะเสีย